ปลูกไม้ใบไซส์ใหญ่ แบบไม่ใช้ดินทำได้ไหม เดี๋ยวพาไปดูครับ โอเคฮะทุกคน อันนี้ก็คือต้นไม้กอริออซัม ที่เราปลูกในคลิป semi-hydro คลิปแรกที่เราทำไปเลยเนาะตั้งนานนมมาแล้ว อันนี้ก็ออกรากมาเราก็อยู่มานานจนนี่กระปุกนี้ตะไคร่ขึ้นไปแล้ว นะครับอ่ะอันนี้ก็คือพามาเปิดคลิปเฉยๆว่าเขายังอยู่ดีนะครับอ่ะหลบไปก่อน วันนี้ก็จะพามาดูว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะมันก็เป็นกลุ่มไม้ใบที่เราชอบเลี้ยงนี่แหละมันสามารถจะปลูกในเทคนิค semi-hydro ได้ไหมนะครับก็ต้นนี้มันเป็นต้นที่เราตัดขยายพันธุ์มาเนาะเราก็ไม่เคยโดนดินมาก่อนเลยหมายความว่ามันโตมาอย่างเงี้ยด้วยระบบ semi-hydro มาตั้งแต่เขาเล็กๆเลยนะครับก็จะเอามาให้ดู ปุ๊บ เมื่อกี้มันอาจจะดูไม่ใหญ่นะแต่ตอนเนี้ย นี่เป็นไงใหญ่ละ นี่นะครับใบอุ้ย ใบค่อนข้างที่จะยาวนะเดี๋ยวจะให้ดูระบบรากที่เขาอยู่ในระบบ semi-hydro นี่ อยู่ในเม็ดเลกาบอลแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะอยู่แบบนี้มาสักหกเดือนแล้วแล้วก็อยู่ในกระบะน้ำใส่น้ำในระดับแค่ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงกระถางทั้งหมดเนาะ มันก็มีรากลงมาถึงข้างล่างแล้วแล้วก็ถ้าใครเห็นเนาะตรงด้านล่างของกระบะเนี่ย มันก็จะมีรากฝอยทะลุลงมา แปลว่าเราใส่ธาตุอาหารในน้ำอันเนี้ยต้นไม้ก็จะโตได้แบบนี้เลยนะครับทีนี้ วันนี้ก็เลยจะเอาอีกต้นหนึ่งมาให้ดูครับชวบ นี่ อันนี้นะครับ ก็คือเป็นต้นไม้ที่เรา ตัดมาจากต้นแม่แล้วก็เอามาชำในระบบ semi-hydro จนเขามีรากทะลุกระถางออกมาแบบนี้ เนาะอยากให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ รากขาวๆแบบนี้อย่างที่เคยบอกมันก็จะเป็นรากที่สามารถที่จะดูดซึมธาตุอาหารไปใช้หล่อเลี้ยงลำต้นได้นะครับ ปึ๊บ วันนี้ก็เลยจะมา เล่าให้ฟัง นะครับว่าต้นไม้ในกลุ่มนี้ มันก็สามารถที่จะใช้ระบบ semi-hydro ในการขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกเลี้ยงได้เหมือนกันอันนี้ต้นใหญ่นะใบเส้นผ่านศูนย์กลางของใบเขาจากอีกฝั่งนึงมาถึงฝั่งนี้เนาะประมาณ สี่สิบ เซนเห็นจะได้นะครับ อันนี้มันจะไม่ใช่ไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนหรือมอนสเตล่านะจริงๆมันก็เป็นวงเดียวกันนะครับแต่ว่าเขาจะมีชื่อเรียกแยกออกไปว่าโซมาโทไฟลัมนะครับมันจะเป็น ต้นไม้ที่มีลำต้นสูงขึ้นมาแบบนี้คล้ายๆต้นไม้ใหญ่ไม่ได้เลื้อย ไปตามพื้นหรือว่าไม่ได้เลื้อยไต่ขึ้นต้นไม้นะครับต้นไม้ในกลุ่มนี้เราลองเลี้ยงเพราะว่าอยากรู้นะว่ามันสามารถอยู่ในระบบ semi-hydro ได้ไหมแล้วก็ค่อนข้างจะแน่ใจแล้วว่ามันเติบโตในระบบนี้ได้นะครับก็เลยจะเอามาย้ายปลูกในกระถางสวยๆแล้วก็เลี้ยงต่อในห้องนี้แบบยาวๆก็เลยจะมาทำไปพร้อมๆกันกับทุกคนเลยนะครับโดยกระถางที่เราจะใช้ในวันนี้ ก็จะเป็นกระถางสีขาวแบบนี้นะครับ ปึ๊บอันนี้ใบใหญ่เลยนะเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วกระถางเนี้ยมันจะเป็นกระถางต้นไม้ที่ไม่มีรูเนาะ ด้านล่างเนี่ยไม่มีรู นะครับจริงๆมันเป็นกระถางแบบอ่า self watering อ่ะเป็นกระถางที่เหมือนกับมันจะมีชุดอุปกรณ์ที่รองน้ำไว้ก้นกระถางแล้วให้ต้นไม้ดูดขึ้นมาใช้เองแต่ว่าเราเอาไอ้ชุดพวกนั้นออกไปแล้วนะมันก็จะเหลือแต่อันนี้อาจจะดูสกปรกนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้ใช้งานจริงๆมาแล้ว นะครับแล้วก็มีล้อเลื่อนเหมาะกับการเอาไว้ในบ้านเลื่อนไปเลื่อนมาได้ ทีนี้ ข้อดีของการไม่มีก้น กระถางหมายถึงว่ากระถางเนี้ยข้อดีของเขาที่ไม่มีรูนะครับมันก็สามารถที่จะเอากระถางต้นไม้ต้นเมื่อกี้ที่เป็น semi-hydro ใส่ลงไปแล้วก็ใช้อันนี้เป็นภาชนะที่เป็นที่อยู่ของน้ำได้เลยนะครับวิธีก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับเราก็เอาต้นนี้มาฟึบ แบบนี้ แล้วเราก็เอาทั้งหมดเนี้ยครับใส่ลงไป ปึ๊บ อ่าให้ดูภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้เป็นไงใส่ปึ๊บสวยปั๊บเลย นะครับเนื่องจากว่า ต้นเนี้ยเขาชำในน้ำเปล่ามาตลอดจนเกิดรากยังไม่ได้เติมปุ๋ยหรือธาตุอาหารใดๆเพราะฉะนั้นไอ้พวกคราบเกลือที่มันจะไปสะสมตามเลกาบอลที่เราเคยพูดว่ามันต้องล้างออกนะตอนนี้ยังไม่ต้องล้างเพราะยังไม่มีคราบเกลือให้เรามองเห็นนะครับ วันนี้เราก็จะ ใส่น้ำ ที่ผสมธาตุอาหารแล้วก็ฮอร์โมนไซโตคินินแล้วก็ปุ๋ย เอ็น พี เค นะครับเหมือนที่เราเคยผสมให้ดูแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูหรือจะไปทบทวนก็ไปดูได้ในคลิปก่อนๆที่เป็นเรื่อง semi-hydro เนาะอันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรเราคำนวณธาตุอาหารกับปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมนที่ ปริมาตรน้ำสามลิตรแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าในปริมาตรเท่านี้ลงไปอีกหนึ่งขวดในนี้นะครับ ใส่เลย ถ้าพลอยอยู่จะให้พลอยลองกิน
อันนี้ใส่ผ่านวัสดุปลูกเหรอ
ตอนนี้ที่เรารดลงไปอ่ะเรารดลงไปในกระถางแล้วก็ให้น้ำที่มีธาตุอาหารเนี่ยเขาซึมผ่านก้นกระถางไปขังอยู่ในกระถางสีขาวที่เป็นกระถางชั้นนอกนะครับ รากเขาก็จะได้เหมือนดูดซึมไปด้วย แล้วก็ ตัวเลกาบอลเนี่ยมันก็จะได้มีความชื้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือผ่านไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ลิตร อย่างที่บอกว่าเราคำนวณปริมาตรของน้ำที่ สาม ลิตรในการใส่พวกธาตุอาหารแล้วก็ปุ๋ยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีก หนึ่งจุดห้า ลิตรให้ครบ สาม ลิตร เวลาเราทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำ เราก็ตั้งไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทแล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอ ก็อยู่ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยสัก สองถึงสาม สัปดาห์เนาะเหมือนที่เราเคยบอก เราก็จะเอาต้นไม้เนี้ยยกออกไปไว้ในห้องน้ำก็ได้ในโซนที่เราอาบน้ำแล้วเราก็เอาฝักบัวฉีดล้างที่ใบ แล้วก็ฉีดล้างเลกาบอล แล้วก็ครั้งหน้าเราก็ใช้น้ำเปล่าอีกสัก สองถึงสาม สัปดาห์ แล้วก็ค่อยมาใช้น้ำที่ผสมธาตุอาหารแบบนี้สลับกันไปเหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆนะครับท่านผู้ชมเนื้อหาในวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่ามันทำบ่อยๆกันแล้วนะ มันก็เริ่มจะทำง่าย แล้วก็อันเนี้ยเราเตรียมต้นไม้เพื่อที่ให้มันพร้อมสำหรับการมาปลูกในระบบ semi-hydro แบบนี้เลย มันก็เลยง่ายๆแบบนี้แหละครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นว่าเราสามารถไปเลือกกระถางที่สวยๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับสไตล์การแต่งบ้านของเราแล้วก็เอากระถางที่เป็นที่อยู่ของต้นไม้แบบนี้ซ้อนเข้าไป ชั้นนอกก็จะเหมือนเป็นแจ็คเก็ตเพื่อเหมือนคุม mood tone ของการแต่งบ้านของเราเนาะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นที่อยู่ของต้นไม้ แล้วในนี้ก็จะมีน้ำที่มีธาตุอาหารอยู่ แค่นี้เองเขาก็จะอยู่ได้แบบ happy แบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนจริงๆแล้วก็คือตั้งใจจะมาทำให้ดูครับว่าต้นไม้ที่มันต้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะในตระกูลไม้ใบพวกนี้เราก็เหมือนลองทำมาหลายต้นแล้ว มันก็สามารถอยู่ได้ในระบบ semi hydro แบบนี้นะ ต้นนี้มันก็ปักชำในนี้มาประมาณ สองถึงสาม เดือน ไม่ไม่น้อยกว่านั้นนะจริงๆอาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่ในกระถางสวยๆ ก็สามารถเอาไปตั้งโชว์เป็นส่วนหนึ่งของบ้านได้แบบสวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้ ก็ถ้าใครปลูกแล้วสวยๆ ก็ส่งรูปมาคุยกับพวกเราได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ นี่เป็นไง น้องดูร่าเริงมาก happy โอเคไหม โอเคนะ บ๊ายบาย